เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม KennerX ครับตอนนี้ก็อยู่กันใน game Minecraft กันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมผมลง shader ได้แล้วนะครับผมก็มีน้องคนหนึ่งนะครับผมเขาบอกวิธีมาก็ขอบคุณมากเลยนะครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับช่างสวยงามอร่ามมากนะครับโอเคนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าใน part นี้เราจะมาสร้างบ้านอย่างเต็ม โอ้นี่มันน้ำนี่มันไม่ใช่ game Minecraft นะครับผมมันคือ game ดีๆ game หนึ่งนี่เลยนะครับโอ้ยใบหญ้านี่คิ้วสมัยนะครับคิดถึงมากอันนี้ผมลงเป็นอ่า shader Zeus นะครับผมแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น Zeus รุ่นไหนนะครับ มัน สดชื่นมากนะครับผมซึ่ง Zeus รุ่นนี้สามารถถือช็อตแล้วก็มันจะสว่างขึ้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูในที่มืดๆแล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวเราจะลองไปที่มืดๆนี่ นี่ โอ้ my god นะครับสุดยอดไหมเออนะครับแต่ โหแต่ถ้ามันจะมืดปุ๊บมันก็มืดเลยนะคือมันมืดทีเดียวเลยแบบมืดปุ๊บมันไม่มีความสว่างเลย เออมันจะมืดมันก็มืดไปเลยนะครับมันไม่มันไม่ใช่แบบ แบบว่าแบบแบบเออมืดมืดแต่ก็มีสว่างนิดนึงนะครับคือแม่งมืดแล้วแม่งมืดไปเลยนะครับผม โอเค ไปครับผม เอาถ่านนะผมเราเป็นคนเอาถ่านนะครับปกตินะส่วนมากเขาจะไม่เอาถ่านกันแต่เราจะเอาถ่านนะครับผมสุดยอดมาก โอเคแล้วผมจะลองเดินสำรวจที่มืดนะครับซึ่งถามว่ามันสว่างมากไหมก็ตอบได้เลยว่าไม่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะโอเคเดี๋ยวเรามาเทสกันดูอีกทีนะครับว่าดีโอเคอันนี้คือความมืดนะครับความมืดของอ่าตรงนี้อ่ะโอเคแล้วผมลองไปปักไฟดูนะครับ อ่ะถามว่าความสว่างเพิ่มไหมก็แทบไม่นะครับ <laughs> มันก็มันก็ยังจะเหมือนมืดเหมือนเดิมนะครับโอเค แต่ก็ช่างมันนะครับโอเค ไปข้ามไปนะครับ เขาบอกว่านี้คือละมั่งนะครับผมโอเคขอบคุณน้องมากนะครับเขาคอมเมนต์มาบอกว่าคือละมั่งนะครับก็อยากรู้ว่าใครคอมเมนต์ก็ไปดูเองนะครับผมใต้ description นะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับโอเคก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาช่วยให้ความรู้นะครับแล้วก็มีมีน้องคนนึงเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเปิด วี พี เอส ให้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะ สามารถให้คนอื่นเข้ามาเล่นได้นะครับซึ่งคนที่จะเข้ามาเล่นได้เนี่ยผมก็คิดไว้ว่าอาจจะต้องจ่ายตังค์นะครับผมอันนี้คือไม่ได้งกเงินนะก็คือจะจะให้เป็นค่า วี พี เอ็น ของน้องที่เขาเปิดนะครับก็เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับว่าเขาจะเปิดหรือเปล่านะครับผมไม่ได้เอารายได้คนเดียวนะก็คือจะเก็บเอาไว้เปิดเซิร์ฟ Minecraft อะไรอย่างนี้ให้เล่นกันนะครับ โอเค ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเอาไปเติม ไม่ใช่ไปเติมเอาไปเปิดต่อเดือนต่อๆไปนะครับอะไรอย่างนี้นะที่ตอนนี้คิดไว้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะจะได้เปิดหรือเปล่านะครับเพราะว่าพี่ก็ทำเซิร์ฟ Minecraft ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ก็เปิดก็อาจจะเปิดเป็นแนว Survival เนี่ยแหละนะครับก็ไม่ได้อะไรมากเปิดอย่างเงี้ยคือเล่นด้วยกันเหมือนเลียมอ่ะเออเหมือนเปิดเลียมอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้โอเคมาครับผมพูดถึงการสร้างบ้านเนี่ยเราต้องไปตัดไม้เลยนะครับ โอเคผมคิดไว้แล้วผมอาจจะทำเป็นบ้านไม้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือ แบบ ป่ามันอยู่ไกลมากนะ ป่ามันอยู่ไกลจากเรามาก มันจึงอยู่ไกลซะจริง โอ้ยผมรู้สึกสุดยอดเลยคือคือตอนเช้าเรายังต้องถือทัดไม่งั้นมันแม่งแม่งมืดแหละคือโอ้โหเป็นเป็นเป็นเทคเป็น shader ที่มืดมากนะฮะมืดจริงๆโอเค นะครับไปเดี๋ยวเราตัดไม้ทำบ้านนะครับ ซึ่งรอบนี้ผมจะพูดจริงๆแล้วผมจะทำบ้านนะครับไม่งั้นจะไม่ได้ก็โอเคเดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าที่ part แรกภาพไม่ชัดนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับคือเดี๋ยว part เนี้ยน่าจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วนะครับคือ part แรกผมรีบไงผมรีบลงไงเพราะว่าคือ จี ที เอ ผมไม่สามารถ live stream ได้นะครับคือเน็ตผม down มากผมโทรให้ช่างเขามา ทำให้ผมแล้วนะครับก็เดี๋ยวอาจจะ live stream จี ที เอ ได้นะครับในวันเสาร์หน้าแต่ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าเน็ตมันจะหายแบบจริงๆไหม โหแล้วเสียงเสียงโคตรน่ากลัว มีความหลอนเล็กน้อยถึงปานกลางโอเคเราเราจะไม่ลงดันนะครับใน part นี้ เราจะ สร้างบ้านอย่างเดียวนะครับเราจะไม่ยุ่งนะหรือว่าริวจะไม่ยุ่งนะจ๊ะ โอเคตัดไม้กันไปครับอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะครับเราก็จะมาคุยกันนะตอนนี้นะครับ โอเค แล้วก็ใครอยากให้ผมลง mod อะไรอีกนะครับก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ เผื่อผมอาจจะลงแล้วก็ เล่นให้ดูกันนะครับที่คิดว่าอยากจะแบบ ตอนนี้คือที่เคยจะจะทำนะก็คือจะแบบ อย่างเช่นแบบรีวิว mod อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เชิงรีวิวก็คือแบบจะเล่น mod ให้ดูอ่ะ เออเหมือนเขาเล่น จี ที เอ แล้วก็เล่น mod ไปด้วยเหมือนกันพี่จะเล่น Minecraft แล้วก็เล่น mod ไปด้วยแต่แต่ ลง mod ไปแล้วแล้วมันใช้ไม่ได้ไง mod ที่ไปดวงจันทร์อ่ะ เออโคตรอยากเล่นเลยนะครับแต่มันทำไม่ได้นะครับไม่รู้เพราะอะไร โคตรเซ็งเลยนะครับตอนนี้ที่คิดว่าอยากเล่นพวก mod ซูเปอร์ฮีโร่อ่ะเออสนใจไหมน่าสนใจนะแต่ว่ามันไม่รู้เป็นเวอร์ชั่นอะไรนะครับ อาจจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้กูบอกว่ากูจะไม่ลงดันแล้วก็สุดท้ายก็ ทนไม่ไหวลงมาอยู่ดี ช่างมันนะครับ <laughs> มาเอาถ่านเนี้ยคือถ่านเรายังไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงนี้ เราเป็นคนเอาถ่านนะครับ โอเค ปั๊บ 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 ปั๊บสวยมากเลยนะ เออชอบชอบชอบ ถือว่าดีแต่คือถ้าแม่งถ้าคือถ้ามันสว่างมันก็สว่างไปเลยไง เห็นไหมคือถ้ามันจะสว่างนะมันก็จะสว่างจ้าไปเลยนะครับคือถ้าแม่งมืดมันก็จะมืดไปเลยนะมอดนี้ ไม่ใช่ mod นี้ texture pack นี้ไม่ใช่ texture pack shader เออ shader นะเป็นคนขี้ลืมนะ ไม่ได้เลย โอเค หรือใครมีอ่า shader ที่สวยๆกว่านี้ก็แนะนำกันมาได้หรือว่าอันนี้สวยสุดละนะครับคือผมไม่ชอบแบบมันมืดจนเกินไปอ่ะมันมืดจนมองไม่เห็นอะไรเลย ไป สว่างมันก็สว่างจัดมืดก็มืดจัดในสว่างจนแสบตามันจ้ามากนะครับโอเค ลืมไปเลยว่าผมจะ mark บ้านนะครับในน้ำอ่ะดูดิโอ้โหสุดยอด โอ้โห สวยงามมาก นะครับ สุดๆเลย โอเค มานะครับเผาเหล็กต่อ เผาเหล็กต่อใส่ถ่านเพิ่ม โอเค โอ้โหเรามีไม้หลายเซตมาก โอเคครับตอนนี้เราก็จะคราฟเป็น โอเคเก็บไว้ก่อนมานะครับช่วงนี้ก็เคลียร์ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเผาไปเมื่อกี้ ช่างมัน โอเคดับไป อ๋อได้คืนเป็น chop เอาเป็นไม้ chopped ลองมานะครับ ไม่รู้ทำอะไรได้เหมือนกันช่างมัน โอเคเก็บเก็บของก่อนนะครับเก็บก่อนค่อยเผาต่อ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ต้องเคลียร์พื้นที่นะครับผมซึ่ง ก็เคลียร์แค่ชั้นเดียวนั่นแหละนะครับเคลียร์ชั้นเดียวเคลียร์ชั้นเดียว โอเคตอนนี้ก็ทำ แป๊บนึงผมขอลอง test ก่อนมันคืออะไร มันน่าจะ แป๊บหนึ่งนะ เป็นอะไรประมาณนี้ นี่แล้วก็ใช้ไม้อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับคือถ้าได้มาอย่างนี้คงจะใช้ต่อไม่ได้แล้วผมคิดว่า โอ้มันโอ้มันต่อได้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่อเป็นอะไรนะครับมันก็แค่ไม้กากๆโอเคช่างมัน เก็บก่อนเก็บก่อนโอเคนะครับไปครับ เดี๋ยวผิดไม้โอเค ครับที่ขุดเอาเหล็กไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงในอนาคตเราก็ต้องคงต้องใช้นั่นแหละนะครับโอเคโอ้เป็นทรายด้วยดีเลยจะได้เอามาทำกระจกด้วยนะครับ นี่ที่ผมคิดไว้บ้านที่ผมจะทำนะครับนี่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  guidebook อยู่นี่ นี่นี่นี่โอเคนะครับผมไปที่เอา what the fuck นี่นี่นี่ไปล่างๆนะครับ อันแถวสุดท้ายเออมันก็ไม่สุดท้ายสักทีเดียว อ๋อมี มีครีดด้วยมีกล่องโอเค แป๊บหนึ่งนะผมหาก่อน อ่านี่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 อยู่โซนนี้นี่นี่เป็นเป็นกระจกอย่างนี้โอ้โหเดี๋ยว ต้องใช้ทอง what the fuck นี่นี่เอานี้แล้วกันอ่าอันนี้ง่ายดีนะครับแล้วก็สวยด้วยโอเค ประมาณนี้นะครับผมเป็นแบบ เหมือนม่านของสำนักงานอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนั้น โอเค แล้วจะมืดอีกแล้วเนี่ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แล้วแถวบ้านเราก็ไม่ใช่สว่างด้วยเด็ มืดตื้อๆอย่างนี้ ความมืดจะครอบงำเจ้า game นี้มันมืดเร็วเหลือเกิน อะไรมันจะมืดเร็วได้ขนาดนั้น โอเคนะครับผม ได้มาเซตกว่าๆเลย โอเค อันดับแรกนะครับ ผมจะสร้าง ผมอยากสร้างเป็นกลมๆไง บ้านผมอะ อ่ะ เราต้องมีประตูก่อนนะครับ แล้วก็ทำกลมๆ กลมๆต้องอย่างนี้ นี่ แล้วก็นี่ นี่ แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่ นี่ แล้วก็นี่ เออ ถูกแล้วมั้ง เฮ้ย ไม่ใช่ โอเค มันต้องเป็นอย่างนี้เหรอ ใช่ป่าววะ เออ มันค่อนข้างกลมอยู่นะ แต่ว่าต้องขยับสองบล็อกนี้ออกไปอีกนะครับ ถึงจะกลม มันจะเป็นวงรีวงรีไหมเนี่ย เออ มัน มันออกแนวเป็นวงรีแล้ว มันออกแนวเป็นวงรี โอเค ถ้างั้นเราจะเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ประมาณนี้น่าจะได้นะครับ ให้กลมๆ มันก็ออกแนววงรีเหมือนเดิมอ่ะ โห มืดมาก ถือไฟนี้ช่วยได้เยอะเลย โอเค ถ้างั้นผมเพิ่มไปแล้วกัน ให้มันเป็นวง ไปจะรีก็รีไป นะ เพิ่มดีกว่า ไม่งั้นมันจะนั่นเกินไป อ่ะ แล้วก็เพิ่มตรงนี้อีกนะครับ ปั๊บ ปั๊บ จุ๊บจุ๊บ นี่ มันกลมไหมเนี่ย เออ ก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ไม่ ไม่กลมมาก แล้วก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ จริงๆน่าจะใครต้องขยายนะครับ มันถึงจะกลม มันต้องขยายนะ อืม สร้างเป็นวงรีเลย มันก็ได้นะ พูดถึงอะ เออ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จุ๊บ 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 โอ้ ไปปักท็อตอีก ไม่ได้ เดี๋ยวเราไม่มีใช้ ชึบ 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 เดี๋ยวผมค่อยทำหน้าต่างอีกทีหนึ่งนะครับ เฮ้ย ผมรู้สึกว่า ถ้าเราทำหน้าต่างมันก็ต้องอยู่ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ผมคิดออกแล้ว อ่า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งบ้านของเราตอนนี้ ผมคิดว่า น่าจะต้องทำชั้นเดียวก่อนนะครับ โอเค เราจะทำไม่ ไม่สวยมากนะครับ ยังไม่ต้องสวยมากนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ยังไม่ต้องสวยมาก อ่า เราเอาแค่พออยู่พอใช้นะครับ ไม่ต้องอลังการงานสร้างนะครับ เพราะว่าถึงสร้างอลังการมาเราก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยแต่ว่าลืมไปนะว่าเราลง mod เฟอร์นิเจอร์มา ซึ่งเราก็ต้องสามารถที่จะวางเฟอร์นิเจอร์ได้โอ้ยซอมบี้มาจากไหนเนี่ย ไม่ได้ อย่างนี้มันไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ มันไม่ได้ดีโยนไปเลยโอเคนะครับโอ้มันมืดมากเลยท่านผู้ชม โอเคประมาณนี้นะครับน่าจะพอใช้ได้อยู่ โอเคค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปเอาไปปักท็อตก่อน อ่าตรงนี้สองอัน นะครับ แล้วก็ตรงนี้สองอันสามอันสองอัน โอเคปักให้สว่างก่อนนะครับเพราะมันมืดมาก รอบบ้านก็ปักแล้วแต่ก็ยังถือว่าไม่สว่างพอ โอเคปักแถวบ้านแล้วกัน ชึบชึบ ชึบ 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 แตกต่างจาก part แรกมาก part แรกเราแค่ปักก็สว่างแล้ว part นี้มันต้องเพิ่มอีกนะครับไม่งั้นมันไม่สว่างอ่าโอเคนะครับประมาณนี้ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผมจะวางโต๊ะ craft ตรงนี้อ่าโต๊ะ craft ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเตาเผา เตาเผาเอาไว้ตรงไหนดีวะ อ่าเตาเผากระจกมันต้องอยู่ตรงนี้สองอันนะครับ สองอัน อ่า คิดหนักนะเตาเผาเอาไว้ตรงมุมแล้วกันอ่าเราจะโอ้โหมันมันจะไม่สวยดิใช่ไหม ช่างมันนะครับเราไม่ได้เน้นสวยอยู่แล้ว โอเคแล้วก็เตียงเราจะนอน อืม โอเคอย่างนี้ด้วยกัน แล้วก็นอนก่อนแล้วกันนะครับให้มันเช้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยตื่นมานะครับตอนนี้ โอเค โอเคนะครับตอนนี้ก็ต้องเพิ่มนะครับต้องทำเพิ่ม นี่ ปั๊บ ทะเล โอเคสวย นะครับประตูจริงๆมันก็สวยมากไหมมันก็ไม่สวยหรอกนะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไป drop ทิ้งไม่ได้เก็บคืนโอเค โอเคแล้วก็ อืม ต้องทำอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อืมมีเก้าอี้มีโต๊ะใช่ไหม อ๋อมีโอ้ยมีโคมไฟด้วยโอ้โหต้องต้องใช้ obsidian มา ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราค่อยทำโคมไฟแล้วกันนะครับตอนนี้โอ้อันนี้ทำง่ายทำง่ายเป็นเป็นที่นั่งโซฟานะครับ อืม แป๊บหนึ่งนะผมคิดก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรเพิ่ม อ่าอ๋อหน้าต่างหน้าต่าง โอเคต้องทำ สัก หกเซตแล้วกัน โอเคแล้วก็ทำอย่างนี้ใช่ไหม เพิ่มอีก แป๊บหนึ่งนะ ออกมาต้องทำให้หมดเลย นี่ปั๊บได้มาสี่อันเอง โอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูก่อนนะครับโอ้โหแล้วมัน เป็นบ้านอย่างนี้มันจะใส่ได้ยังไงเนี่ย เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว <laughs> แล้วมันโอ้มันเป็น error อ๋อไม่ใช่ error โอเคมันก็ error แหละ ก็ถูกแล้ว เปิดโอ้โหเปิดม่าน โอ้โหไม่ได้ว่ะ ผมว่าเราต้องออกแบบบ้านใหม่เลยครับผมว่าเราอาจจะต้องทำให้มันเป็นเหลี่ยมๆไปเลยอะ ผมว่าเราจะต้องทำเป็นเหลี่ยมๆนะครับอย่างนี้เพราะไม่งั้นเราจะนี่ไม่ได้ เอ้ยเอาอย่างนี้แล้วกัน อ่ะถ้างั้นก็ทำเป็นอย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคผมวางปั๊บ อ่ะใช้ได้ใช้ได้แล้วก็เปิดทิ้งไว้นิดนึง นี่ปั๊บอ่าใช้ได้จับโบะ อันนี้ก็ปิดนะครับ โอเค น่าอยู่ผมตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าจะทำออกไปข้างนอกหรือข้างใน มันไม่สวยเลยนะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำออกไปข้างนอกแล้วกันนะครับมา error มาสองบล็อกมา โอเคนี่ปั๊บปั๊บแต่ก็เปิดไว้อ่าสวยสวยสวย โอเคแล้วก็ด้านนี้อีกนะครับ โอเคด้านนี้ผมต้องออกไปทำเพิ่มนะ สรุปแล้วแม่งก็ไม่สวยแล้วนะครับไปเป็นไปเป็นทรงกลมแล้วนะเพราะว่าเรามี mod เฟอร์นิเจอร์นะครับเราเลือกมากไม่ได้ ปั๊บปั๊บอ่าสวยสวยสวย โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมีตรงนี้อีกนะครับอีกสามอันซึ่งเราก็ต้องค้าเพิ่มนะครับ สามอันนี้ก็ต้องมันก็ต้องเผื่อไปอยู่ดีเนาะ โอเค เอาได้สอง ทำเพิ่มอีก อันหนึ่ง โอเคเป็นหก เฮ้ย ถูกปะวะ เออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วมั้งมั้งนะเอ้ยเมื่อกี้เรามีสองหรือสี่ เดี๋ยวก่อน กลับมานี่ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องเอาไม้ไม่ใช่ประตูไม้ไม้เพื่อนไม้ นี่เอาไม้มาใส่ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บอ่า ใช้ได้อยู่ โอเคประมาณนี้ นะครับจริงๆก็อยากได้แถว ด้านแถวฝั่งนี้นะแต่น่าจะไม่ได้แล้วนะครับอย่างนี้แหละประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคพอใช้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนพื้นอีกนะครับพื้นนี้ต้องเอาให้เป็นไม้นะครับ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเป็นพื้นหินหรือพื้นไม้ดี อืม พื้นหินไปแล้วกันนะครับ โอเคขุดไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องไปหาหินเพิ่มนะครับ เอาเตียงลอยฟ้าไปก่อนแล้วกันตอนนี้ โอ้ทรายเรามหาศาลมาก ไม้ก็เช่นกัน กล่องยังไม่ได้วางอีก กล่องผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เก็บไม้ไปก่อน ไม้เยอะมาก โอเค เหลือหน้าต่างอันนึง ประตู ฐานนี้เอาไปสักยี่สิบเอ็ดแล้วกัน ผมอะ โอเค อันนี้อะไรไม่รู้เก็บไปก่อน อันนี้ก็เก็บ เก็บ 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 เอามาอันนึง อันนี้ก็เก็บไปนะครับ ทรายเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เหลือสองอัน ผมคิดว่าเดี๋ยวเราก็คงต้องมีชั้นสองอยู่แล้วล่ะนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วกัน โอเค ค่อยเผา แอโร่เก็บ โอเค นะครับ ไป เราจะไปลงดันกันนะครับ Let's go ดันมันมีอยู่แถวนี้ ที่เราลงไปเมื่อกี้ แต่ว่าเรายังลงไปไม่สุดนะครับ เราลงมาแค่นิดเดียว โอ้โห ทัชเดี๋ยวน้อย คราฟเพิ่มเลย อย่างนี้มันต้องคราฟเพิ่ม ยี่สิบเอ็ด อันพอดี ป๊าบ โอ้โห ได้มาหลายเซตเลย โอเคนะครับผม ไป เก็บนิดเดียว โอ้ มืดนะเนี่ย ทำไปเล่นไปมืดอยู่นะเนี่ย โอเค ผมพยายามจะปักทัดให้ โอ้โห ลืมไปว่าตรงนี้มันเป็น ไอเขาเรียกอะไร เลวีนใช่ไหม ถ้าเขาเรียกกันอะ เลวีนนะ โอเค ตรงนี้มีทางไปต่อไหม มีนะครับ แต่ไม่มีอะไร โอเคครับ ผมว่าเราอาจจะต้องลงไปอะไรอย่างนี้นะ โห มันมืดมากเลยนะ มันมองไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่ แทบไม่กล้าลงไปเลยเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เลย อื้อหือ โอเค ขึ้นก่อนนะครับ ผมว่าถ้าสมมติถ้าเราจะลงถ้ำจริงๆนะ ผมว่าเราต้องปิด shader ว่ะ เออ เพราะมันมืดเกินนะครับ หรือไม่ผมก็ ก็ต้องอาจจะต้องหา shader ที่มันสว่างกว่านี้นะครับ ที่ดูตอนกลางคืนแล้วไม่มืดจนเกินไปนะ รู้สึกอันนี้มันจะเต๋อๆอะ มืดเต๋อๆอะ เออ โอเค ลงไปก่อน ชึบชึบ <laughs> บ้านเราดู บ้านเราดูแบบเหลี่ยมๆกากๆมากนะครับ เราจะแต่งเติมไปเรื่อยๆ เข้าใจไหม ประตูก็โคตรจะกาก เดี๋ยว ไปปักทำไมซ้ำ โอเค ได้สโตนมา แล้วก็คราฟเป็นอย่างนี้นะครับ เอ้ย เท่านี้ เพิ่มอีก ชาร์ป ได้มา สิบสอง อันนะครับ สิบสอง อันนี่ก็คงจะไม่พอนั่นแหละ โอเค ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่นิดเดียว ไม่ได้ได้เยอะเลย โอเค เผาเพิ่มนะครับ ผมว่าเราต้องอาจจะต้องไปหาหินเพิ่มนะครับ แต่ตอนนี้ iron ingot นี่มีประมาณ สิบเก้า อันนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราเอามาทำชุดเกราะก่อนแล้วกันสักชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเก็บไว้ craft ของ โอเค เหลือประมาณ สิบเอ็ด อันนะครับ ได้อยู่ สิบเอ็ด อัน โอเค โอเค เท่อยู่ รอเผาแล้วก็ทำพื้นนะ โอเค จับ โอเค เดี๋ยวเราไปขุด อ่า ไปขุดหินนะครับผม หินนี้เราไปขุดแถวภูเขาดีไหม ผมว่าก็ดีนะ ผมไม่อยากลงเหมืองสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคือถ้าลงไปผมกลัวตายไง เออ เราจะตายเอานะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะขุดถางแถวนี้เลยด้วยกัน เออ ถางแถวนี้ไปเลยนะครับผม ไป จับไปนะครับ อยากได้พวกแบบ อยากลงไปหา diamond อยู่เหมือน เออ อยากลงไปหา diamond อยู่เหมือนกันนะ ใจจริงแล้วเนี่ย เออ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออธิบายเรื่อง อ่า game mode นะครับผมก็เมื่อกี้ผมเหลือบไปเห็นพอดีนะครับ นี่กดปุ๊บ นี่ที่เห็น game mode ที่เห็น game mode นี้คือไม่ใช่ผมเสกของนะครับ ที่เห็น game mode คือผมเอามาไว้ถ่ายรูปนะครับ อย่างที่เห็นกันในรูปปกของ YouTube นะครับ ที่เห็นว่าไอสามารถมองมุมสูงได้นะครับ ผมทำเพื่อเอาไว้ถ่ายรูปเท่านั้นนะครับ ผมเดี๋ยวหาว่าเออเสกของเสกนั่นเสกนี่นะครับ โอเค ผมรู้อยู่แก่ใจดีนะครับ ถ้าเสกของผมก็ ก็จะ มันก็จะดูรู้อะหลายคนอาจจะดูรู้อะว่าผมเสกของนะครับผม แต่ว่าอะอย่างเช่นซีซั่นแรกเลย เออ ซีซั่นแรกผมยอมรับว่าผมเสกนะ เออ ซีซั่นแรกยอมรับว่าเสก แต่ซีซั่นนี้ไม่มีแน่นอนนะครับผม ผมจะเล่นอย่างซื่อตรงนะครับ โอเค มา มันไม่ใช่ซีซั่นดิ เราจะเล่นเป็นแบบไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีซีซั่น เล่นไปเรื่อยๆ เหมือนแบบ เป็นแบบเหมือนซีรีส์อ่ะ เออ เป็นซีรีส์ไม่มีซีซั่นนะครับ เราจะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ซึ่งมันจะไม่มีการเสกของใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ โอเค พูดไปก่อนไง เดี๋ยวเผื่อแบบมีคนมาหาว่าเสกของเสกของเสกของไม่มีอะนะครับ หาเองนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าคือถ้าผมมาเล่นเกมเนี่ยผมจะไม่หาเอง ไม่หาพวกของเองอะไรอย่างงี้นะครับ คือไม่ใช่แบบ คืออัดคลิปอะผมถึงหา เออ เอาอย่างงี้ดีกว่า อัดคลิปผมถึงหา ถ้าผมไม่ได้อัดคลิปนี่ผมจะไม่เข้ามาเล่นเลย ผมจะไม่เข้ามาเหยียบเลย ดีไหม อย่างนั้นดีไหม หรือว่าดูผมขุดแล้วมันน่าเบื่อ ผมจะได้ เออ ไปขุดนอกรอบอะไรอย่างนี้นะครับ ไปขุดนอกรอบไปหาของนอกรอบอะไรอย่างนี้นะ โอเค ไปฮะ เราได้มาประมาณสองเซตได้นะครับ เกือบสองเซตอ่ะ นี่นะครับ มีประมาณหกสิบ เออ นั่นแหละ ประมาณสองเซตได้นะครับ บ้านเราอยู่กับบ้านบูชายัญเลยจุดธูปเทียนเต็มไปหมด เออ พูดถึงจะ mark บ้าน เรา mark บ้านก่อนเลย โอเค กดตัว B แล้วก็ home อ่า home แล้วก็ไปที่ go แล้วกัน สวยดิ สีเหลือง เดี๋ยว มันเหลืองไหมเนี่ย มันไม่มีความเหลืองเลย มันเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ สีขาว what the fuck โอเค นะครับ ได้เท่าไหร่แล้ว ถือว่าได้น้อยนะ โอเคนะครับ พอไหม เลยด้วย เกิน เกินด้วย โอเค เดี๋ยวประมาณห้าอันนะครับ ก็พอละ น่าจะต้องพอละ โอเค เก็บไป เก็บไป ทรายไม่ได้ใช้ก็เก็บไป โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวปุ่ม แล้วเราเอาปุ่มมาจากไหนวะเนี่ย เราไปกดผิดไปกดค้ามาเนี่ย ก็เป็นได้นะ ก็เป็นได้ ก็เป็นได้ โอเค เออ ผมว่าเราทำแท่นเหยียบไหม แท่นเหยียบดีกว่าปะ ทำแท่นเหยียบ เข้ามาข้างในอย่างเดียว โอ้ นี่มัน stone pad นี่ว่ะ แท่นเหยียบต้อง เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แท่นเหยียบ เดี๋ยวก่อน แท่นเหยียบทำไงวะ ลืมลืม ทำแท่นเหยียบนะครับ ผมจะทำแท่นเหยียบ โอเค แท่นเหยียบ แท่น แท่นเหยียบ แท่นเหยียบอันนี้ อ๋อ โอ้โห ต้องใช้ stone อันนี้นะครับ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมทำไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่ ใช้ stone มีหนึ่งงานอีก เอา เอาแท่นเหยียบไม้แล้วกัน อ่ะ ไม่ต้องอะไรยุ่งยาก โอเค นี่ผม ผมจะทำแค่ทางออกนะครับ ทางเข้าต้องเปิดประตูไม่งั้นเดี๋ยวซอมบี้เดินมาลอดผมได้นะ โอเค ประมาณนี้ เฮ้ย อันนี้ลืมใส่ ไม่ได้ ต้องใส่ให้มันฟูล โอเค ประตูบ้านเขาปกติเขาจะใส่ยังไงกันวะ ใส่จากข้างในเหรอ เออ ใส่จากข้างใน อ่ะ มันจะดูสวยใช่ไหม เออ ตามสบาย โอเค นะครับ เก็บของที่เราไม่ได้ใช้ออก อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาเทสออกดิ โอ้โห มันดูมืดมากเลยนะ เออ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ บ้านเราถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่มากนะ โอเค เผาแรกก่อน เออ บ้านเราก็ไม่ได้แย่มากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้าผมว่าคง โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ซอมบี้มา นอน นอน นอนก่อน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้านะครับผม ผมคิดว่าเราอาจจะต้องไปลงเหมืองหาของกันแล้วนะครับ ก็เอาว่าเดี๋ยวก็ไว้เจอกันใน เจอกันใหม่ใน part หน้าหรือเริ่มพันแล้ว นี่มันตีอะไรนะ ตีสองแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ อีกแล้วนะครับ แล้วก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เจอกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกัน see you again บ๊ายบาย